สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม เบียร์ ทู เจ บี แล้วนะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในช่วงอยากรีวิวเหมือนเช่นเคยครับ เอ่อ เราจะมารีวิวกันที่ตัว YANDI นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยไว้ด้วยครับ ก็สำหรับค่าย Cangtoys ก็หลายๆคนน่าจะคุ้นชินกันอยู่บ้างนะครับ น่าจะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะเป็นค่ายเดียวกับที่ออกที่เป็นตัวเหมือนพวกไดโนเสาร์แปลงร่างเป็นหุ่นนะครับ ที่รวมหลายๆตัวประมาณ เจ็ดแปด ตัว สิบ ตัวเนี้ยที่รวมเป็นหุ่นตัวใหญ่ครับ อันนั้นก็จะเป็นลายหนึ่งของเขา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลายหนึ่งเหมือนกัน ที่ผมเข้าใจนะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นลายของโมประกอบ อ่า แต่ว่าโครงในเป็นเหล็กนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล่องของตัว YANDI นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านข้าง ด้านข้างจะบอกว่ามันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ของตัวนี้ ก็อย่างที่บอกไปตัวนี้โครงมันเป็นเหล็ก ก็จะมีเขาก็จะให้ดูเลย อ่า เป็นโครงเหล็ก ต่อเฟรมในออกมา แล้วก็มีเฟรมนอก แล้วก็ยังมีตัวฐาน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผ่นแปะที่ฐาน อ่า มีมือให้ทั้งหมด อ่า สี่คู่ อ่า เป็นมือกลางอะไรแบบเนี้ย อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มือจับอาวุธประมาณสองคู่ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า สำหรับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นตัวหุ่นยืนเท่ๆประมาณนี้เลย อืม โอเค นี่จะเป็นท่าโพสต่างๆนะครับ ก็ลูกเล่นก็ค่อนข้างเยอะครับ ตัวดาบเอามาต่อเป็นธนูได้อะไรแบบนี้ได้อยู่ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวแผงกับตัวคู่มือกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คู่มือมาเป็นเล่มหนาประมาณนึงเลยนี่นะ ก็ทำคู่มือออกมาได้ดีในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็เป็นภาษาจีนแหละ ผมก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ว่าก็อ่านตาม step ครับ เพราะว่าคู่มือจริงๆก็รูปแบบสไตล์คล้ายๆบันได อ่า อันนี้ก็จะมีบอกท่าโพสมีบอกอุปกรณ์อะไรแบบนี้ที่ถ้าต่อเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงอยู่บ้าง อันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอะแผงมันจะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบ ยี่สิบสาม อ่า ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แผง อ่า แล้วก็ตัวแผงเขาตัดแบ่งมาให้ค่อนข้างดี เหมือนกับว่าเขาวางออกแบบมาไว้ในระดับหนึ่งแล้ว อ่า มันก็เวลาต่อเงี้ย เวลาตัดเอามาต่อกันนะมันจะดูง่ายอยู่เหมือนกัน ดูไม่ได้ยากขนาดนั้น คู่มือเท่าที่ดูรายละเอียด อ่า บอกตรงชัดเจนหมดนะครับ อ่า คราวนี้ถ้าหมุนใครต่อตัวนี้ก็น่าจะไม่ได้ยากในระดับนั้น แต่ว่าก็อาจจะต้องดูดีๆนิดนึง ชิ้นส่วนที่เราตัดมามันถูกต้องหรือเปล่า อ่า แล้วก็มันจะมี decal ให้ ซึ่ง decal เขาให้มาสองชุดนะครับ มันจะมี A B C D E อ่า แต่ว่าให้มาสองชุด ก็อารมณ์ประมาณมองเหมือนมันเป็นอะไหล่ด้วยชุดหนึ่งแหละ แต่ว่าจริงๆมันต้องใช้คู่กันนะครับ เพราะว่า ตัวตรงตัวดาบอะไรแบบนี้มันก็ต้องต้องใช้ทั้งสองอันในการติดแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่คนสำหรับผมผมก็ติดแค่บางส่วนอย่างอันนี้ผมติดอยู่แต่ว่าตรงส่วนข้างล่างผมยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่อ่ะก็รายละเอียดประมาณนี้คู่มือตัวแผงกันนะครับตัวแผงที่เขาให้มานะครับก่อนอื่นอันแรกมันจะเป็นแผงที่เป็นแผงโครงในที่เป็นส่วนที่เป็นเหล็กอะครับเขาจะให้มาเลยแพ็คหนึ่งอ่ะก็เป็นเหล็กอ่าต่อกับพลาสติกไว้ครับเขาแยกส่วนมาให้แล้วว่าตรงไหนขาไหล่เอวตัวอะไรแบบนี้คือแยกมาให้หมดแล้วแล้วก็มีชิ้นส่วนพลาสติกที่เอาไว้ต่อกับตัวแพ็คหลังคราวนี้สีตัว base ของตัวหุ่นนะครับภายนอกสีมันจะออกเป็นสีแดงแต่ว่าจะเป็นแดงที่แบบว่าออกใกล้ๆชมพูขึ้นมาหน่อยมันจะเป็นแดงแบบไม่รู้ว่ายังไงมันจะแป่นๆแปลกๆนิดนึงสำหรับผมนะมันจะมีตัดเส้นบางลวดลายด้วยสีม่วงก็จะมีสีม่วงอยู่บางส่วนที่เหลือที่เหลือแผงมันจะคล้ายๆมันจะใกล้ๆกันก็คือเป็นเหมือนแผงสีทองนิดนึงแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นเบสสีดำแล้วก็คือเป็นเหมือนโครงในของมันก็จะมีแซมๆให้เราเห็นบ้างตรงตัวหุ่นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันจะเป็นแผงใสที่เอาไว้ติดเป็นแบบ กับอาวุธอะไรแบบเนี้ยโอเคสำหรับตัวแผงน่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวตัวหุ่นกันบ้างว่าตัวหุ่นต่อมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้หลังจากต่อมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับผมก็ค่อนข้างโอเคแต่ว่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าตัวสีเฟรมนอกครับที่เป็นสีแดงอ่ะผมมาพ่นอ่าเป็นสีสเปรย์ทาเมย่าตัวสีแดง metallic อะครับเป็นพ่นสีแดง metallic นั้นเคลือบไว้นิดนึงเพราะว่าผมชอบสีนี้มากกว่าตัวสี base ของตัวเนื้อพลาสติกที่เขาทำมาครับที่เป็นเฟรมนอกสีแดงของเขาอะมันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ซึ่งก็ค่อนข้างตรงใจผมอยู่ก็สวยเกินกว่าที่ผมคาดไว้อยู่ ตู้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ที่ผมติดไปที่ผมทำไปทั้งหมดของตัวนี้นะครับก็มีพ่น พ่นสีเฟรมสีแดงแล้วก็ ติด decal แล้วก็ อ่าพ่นเคลือบเงาอ่าทำเท่านี้ทั้งหมด อืมอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ เห็นชัดไหมแต่ว่า decal ผมไม่ได้ติดครบทั้งตัวนะครับส่วนใหญ่ตรงส่วน part part ขา แล้วก็ part หลังอะผมไม่ได้ติดตรงๆก็คือขี้เกียจแล้วก็ผมมองว่ามันสวยอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องติดขนาดนั้นก็ได้ มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะผมรู้สึกแปลกๆเงินก็เลยไม่ได้ติดไป อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ส่วนตัวแพ็คมันจะเสียบไว้ตรงนี้ซึ่งเขาให้ตัวที่ปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าสมมติใครจะต่อแพ็คหลังอ่ะผมแนะนำว่าไม่ต้องปิดไปก็ได้เพราะว่า เวลาแงะออกมาเอาจริงๆมันก็ยากอยู่เหมือนกันถ้าใครไม่มีเล็บหรือแบบไม่มีที่แงะมันก็ เวลาดึงมันจะดึงยากหน่อยก็แนะนำว่าเปิดไปเลยก็ได้ไม่เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นหรอก ทั้งตัวแน่ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนนะครับว่าตัว body หุ่นจุดขยับมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวหัว อ่า มันจะหมุนได้ ประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบองศามันคือมันหมุนไปด้านหลังไม่ได้เพราะมันจะติด ติดตรงคออ่ะติดตรงแผงข้างหลังเนี้ยตรงคอตรงเนี้ยนิดนึง มันเลยหมุนไปไม่ได้ เพราะงั้นก็น่าจะได้ประมาณนี้ ส่วนตัวไหล่ อ่า ตัวไหล่นะครับ เขาทำออกมาตรงนี้ เขาทำเป็นเดือยที่เสียบเข้าไปแล้วมันยืดออกมาได้นิดนึง มันจะดึงออกมาได้อีก step หนึ่งเนี่ย มันจะกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาได้ step หนึ่ง อ่ะ คราวนี้ขยับมันจะขยับได้ฟรีมากขึ้น อ่ะ ส่วนจุดขยับตรงไหล่เพิ่มเติมก็คือตรงแฮกตรงนี้ ตรงที่คุมไหล่ครับ อ่ะ ตรงบ่าของมันอ่ะ ก็ขยับได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงแขน แขนควงได้รอบเลย อืม แล้วก็แต่ว่างัดขึ้นไปด้านข้างอ่ะ จะงัดขึ้นไปได้น้อยหน่อย เพราะว่ามันจะติดตรงนี้ที่ชนกัน เห็นไหม จะงัดขึ้นไปได้ประมาณนี้ ส่วนงัดขึ้นข้างหน้า อ่า มันจะงัดได้เท่านี้ อืม เห็นชัดไหม ก็ประมาณเก้าเกือบเกือบเก้าสิบองศา งัดข้างหลังไม่ได้ ตรงข้อตรงไหล่หมุนได้นะครับ อืม แล้วก็ อ่า ที่เหลือก็น่าจะมีแค่ตรงมือแล้ว ก็เป็นควงๆปกติครับ ก็คือเป็นเดือยที่เสียบเข้าไปตรงมือ ตรงแขนน่าจะประมาณนี้ คราวนี้ตรงส่วนลำตัว ตรงส่วนลำตัวมันจะมี อ่า มันจะขยับขึ้นลงได้อยู่ เอ็นซ้ายเอ็นขวาได้นิดหน่อย นี่ เขาทำเป็นค่อนข้างฟรีมาระดับหนึ่งเหมือนกันโครงในครับ ที่เป็นเหล็กอ่ะ อ่ะ มันจะเอียงได้เท่านี้ งัดมาข้างหน้าได้ประมาณนี้ ส่วนงัดไปข้างหลังก็ได้ประมาณนี้ อืม ก็ขยับได้บ้างนิดหน่อย ส่วนตัวเอวหมุนได้รอบนะครับ ที่ติด เพราะว่ามันเป็นจอยที่ต่อกันเลย ก็หมุนได้รอบ อืม แน่นอน แต่ว่ามันจะติดตรงแผงกระโปรงด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังของมัน มันก็เลยจะหมุนได้ประมาณหนึ่ง อ่า จะได้ประมาณระดับเนี้ย อ่า มันจะติดติดนิดนึง โอเค ส่วนกระโปรงด้านหน้าขยับไม่ได้นะครับ มันจะมีแค่ตรงไอ้นี่ ไอ้ตรงด้านข้างตรงเนี้ยที่ขยับได้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ขยับได้อยู่แล้ว เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเหมือนอาวุธหนึ่งที่ทำออกมาเป็นต่อสลิงอะครับ อ่า แบบพุ่งออกไปได้แบบนี้ อ่า ด้านหลัง ตัวกระโปรงด้านหลัง งัดขึ้นงัดลงได้อย่างเดียว อ่า ก็จะเป็นสองระดับก็คือมันเป็นจอยที่ต่อแบบ อ่า มีงัดอย่างนี้อันหนึ่ง แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ คราวนี้เดี๋ยวมาดูตรงขากันนะครับ ตรงขาอาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่ามันจะมีไอตัวพับๆบังอยู่ โอเค คราวนี้ตรงขาเตะขึ้นมาข้างหน้าได้ประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างสูงอยู่ นี่ สุดตัว เตะไปด้านหลัง ได้ประมาณนี้ เพราะมันจะไปติดตัวข้างหลังนี่แหละ แล้วก็เดือยตรงขานะครับ มันจะทำเป็นเดือยคู่อ่า เนี่ยมันจะเป็นจอยสองสองจอยมันจะเป็นจอยต่อกันอยู่ครับ ก็คือเป็นระดับที่มันเตะมันทำให้มันฟรีขึ้นแหละ โอเค ส่วน งัดด้านข้างขึ้นได้ประมาณนี้ครับ อ่ะ อันนี้ตรงเข่า ตรงเข่าไปได้ประมาณนี้ อืม สุดแล้วได้ประมาณนี้แหละทำเป็นไอ้นี่มาด้วยโชว์มันให้ดูนิดตรงนี้ สวยอยู่ ตรงขาไอ้ตรงฝ่าเท้านะครับ ก็มีขยับ พลิกซ้ายขวาได้นิดหน่อย อืมแล้วก็งัดขึ้นงัดลงได้อยู่ ตรงฝ่าเท้ามีไอ้นี่ทำไว้ฟรีเลยก็คือไอ้นี่ได้สุดเลยเห็นไหม ตรงแพ็คหลังอันนี้ก็คือเป็นแพ็คหลังดั้งเดิมของมัน ก็คือต่อมาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวดาบอ่ะมันก็คืออันนี้ที่เหน็บไว้อยู่นี่ ถอดออกมาได้ เป็นประมาณนี้ ผมแนะนำว่าตัวแพ็คหลังอ่ะ ไม่ต้องต่อให้แน่นมากนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใครจะเอามาเล่นน่ะ คือมันจะต้องถอดไอ้ตรงเนี้ยออกบ่อยๆ เพราะว่า มันจะต้องถอดตรงนี้ไอ้ตรงนี้ออกก่อนเนี่ย เพื่อทำเป็นยานบินอะไรแบบนี้อ่ามันจะมีอีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ ว่าตอนแปลงเครื่องบินต้องทำยังไง ก่อนอื่นต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน ตรงนี้ นี่อ่าดึงออกมา แล้วก็ อันนี้ ต้องแงะอันนี้ออกมา ซึ่ง อันที่ผมบอกไปมันจะยากนิดนึง ถ้าสมมติว่าใครกดเข้าไปแน่นนะครับ อย่างของผมอันนี้พยายามกดไม่แน่นแล้วก็ยังดึงออกยากอยู่ดี เอาอันนี้ออกมาเหมือนเดิมแล้วก็ แค่เอาไอ้พวกแผงๆนี้ออกมา นี่ไอ้พวกเนี้ยออกมา ติดนี้เข้าไปเหมือนเดิม ปึ๊บ แต่ผมจะกดไม่แน่นนะ เอาไว้แค่ประมาณนี้แค่แปะๆไว้เนี่ย อันนี้ก็แปะเข้าไปเหมือนเดิม จึ๊บ อ่ะ คราวนี้จุดสำคัญคือตรงนี้ตัวดาบของมันนะลูกเล่นมันเยอะ อ่ะพลิกเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เอามาต่อตรงนี้ อ่ะ พลิกออกมา แล้วก็ ต่อตรงนี้ ที่ต่างว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่อยากติดแน่นมาก อ่ะ มันก็จะได้เป็นยานออกมา อย่างนี้ รูปแบบประมาณนี้ จะเอาอันนี้เป็นแพ็คหลังเลยก็ได้ ต่อเลยก็ได้ หรือว่า เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมต่อแพ็คหลังก็ได้ อันนี้มันก็จะเป็นยางอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคือเราสามารถเอาตัวดาบ อ่า ตัวดาบของมันนะครับ เอามาต่อเป็นธนูติดมือได้ด้วย ก็ มันจะมีอีกแพ็คหนึ่งก็คืออันนี้ อ่า นี่ ก็เอามาต่อ เออ น่าจะแบบนี้ อืม เข้าไป ชึบ แล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนที่เอาไว้ต่อกับตัวแขนของตัวหุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า มันจะมีตัวอันนี้อยู่ ซึ่งมันจะเอาไว้ครอบที่แขนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ มันจะมีตัวนี้ก็คือเอามาเสียบ มันก็จะเหมือนถือธนูอยู่อย่างนี้อันหนึ่ง ซึ่งอาวุธของมันนะครับ ไอตัวนี้มันถอดได้ ก็คือเขามีให้เปลี่ยนสองแบบเลย ก็คือเราจะติดแบบนี้ ก็ได้ หรือเราจะติดแบบที่ มันก็จะมีอันหนึ่ง จะต่อเป็นอันใหญ่คู่ก็ได้ หรือต่อเป็นอันเล็กคู่อะไรแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเขามีมาให้ ทั้งคู่เลย ทั้งหมดของตัวนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เรามาดูข้อดีข้อเสียแล้วก็สรุปกันนะครับว่าเป็นยังไง เรามาสู่ในช่วงของการสรุปกันนะครับ ว่าตัวนี้มีข้อดีข้อเสียไงบ้างนะครับสำหรับผมอ่าข้อดีของตัวนี้เลยก็คือตัวนี้ค่อนข้างสวยมากเลยครับ ต่อก็ต่อไม่ได้ยาก ต่อง่ายเลย เอาจริงๆคือแต่ละชิ้นส่วนอ่ะต่อกันได้ประกบกันแบบว่าแนบสนิทเลย ของผมนะไม่ได้มีตรงไหนที่มันหลวมหรือแน่นเกินไป ทุกจุดคือต่อได้เนียนกริบเลย แล้วก็สัมผัสของพลาสติกอ่ะผมรู้สึกว่ามันใกล้เคียงบันไดมากๆเลยนะตัวเนี้ย อันนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ไม่ได้มี part แหลมอะไรมากมายด้วย ก็ต่อง่ายครับ ไม่เจ็บมือไม่อะไรขนาดนั้น ตัวโครงเหล็กของมันก็ทำมาได้ค่อนข้างดีทำให้มันดูมั่นคงมากยิ่งขึ้น ลูกเล่นอะไรก็มีค่อนข้างเยอะครับสำหรับใครซื้อไปก็คิดว่าน่าจะต่อเล่นอะไรแบบนี้ได้สนุกอยู่ อ่า คราวนี้มาสู่ในข้อเสียกัน ข้อเสียของผมก็คือลูกเล่นมันเยอะตรงส่วนแพ็คหลังนะครับ ที่เป็นปีกอะพอมันทำมาแปลงเป็นยานทำมาแปลงเป็นเปลี่ยนเป็นธนูอะไรแบบนี้วิธีการแกะวิธีการแงะของมันอะค่อนข้างยาก อันเนี้ยต้องระมัดระวังกันไว้นิดนึง คืออย่างที่ผมบอกไปแนะนำว่าไม่ต้องติดให้มันแนบสนิท หรือว่าถ้าใครแบบชอบเล่นอะไรแบบนี้แนะนำว่าให้ทาวาสลีนไว้นิดนึงก็ดี มันจะได้แกะออกง่ายๆหน่อย ไม่งั้นมันจะแกะออกยากมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นพลาสติกด้วยเวลาแงะเวลาอะไรมากเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนมือผมไม่ชอบมือของตัวนี้เลย เหมือนเขาจะพยายามทำออกมาแหละแต่ว่าผมมองว่า มือพอมือมันเป็นมือแบบมือแบบเนี้ยมันมันหลุดง่ายสำหรับผมนะ ส่วน part มือนะ แค่เฉพาะ part มือนะ ส่วนอื่นคือไม่ได้มีปัญหาอะไร ข้อดีข้อเสียในประมาณนี้โดยสรุปแล้วเออเทียบกับตัวราคาผมมองว่าเป็นตัวตัวหนึ่งที่แนะนำว่าใครหลาย ๆ คนชอบต่อโมเดลอย่างเงี้ยซื้อมาลองต่อดูก็ได้นะครับ มันต่อสนุกอ่ามันเล่นสนุกอยู่สำหรับตัวนี้อ่าข้อเสียมันก็คือเท่าที่ผมรู้ว่ามันไม่มีเนื้อเรื่อง แต่ว่าตัว line up ของตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด ห้า ตัวเท่าที่ผมเคยเห็นนะ ตอนที่มันประกาศออกมาขายก็จะมีตัวนี้ที่เป็นหยางตี้อ่าแล้วก็มีตัวซูซานโอที่ pre ไปตอนต้นปี แล้วก็จะมีตัวโอดินที่เพิ่งเปิด pre ไปไม่นานนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมันจะน่าจะมีตัวบาโฟเมตกับตัวอนุบิสอีกตัวหนึ่งเออีก สอง ตัวที่กำลังจะเปิด pre กัน ก็คิดว่าผมน่าจะเก็บลายนี้ให้ครบแหละ เพราะว่าผมค่อนข้างชอบ พอมันดูมีสตอลง story อะไรเพิ่มมานิดนึงมันก็ทำให้ดูแบบว่าเออมาเก็บมาตั้งโชว์รวมๆกันหลาย ๆ ตัวมันน่าจะดูดีอยู่ ทั้งหมดน่าจะมีประมาณนี้ โอเค ถ้าสมมุติว่าผมพูดผิดพลาดอะไรประการใดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีข้อแนะนำติชมอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ